สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสิพาไปชมสวนดอกไม้เด้อจ้า สวนนี่เข้าฟรีพี่น้องของฟรีมีอยู่ด้วยนะ ไปเบิ่งนำกันจ้า
Stop, okay?
And you make pictures in,
Oh my land.
in front of it or inside. You can walk a little bit in the lines. No problem. But don't take
อือหือ
because maybe they have cameras or so or
พอแล้วพี่น้องสวนดอกไม้พอแล้ว แต่ว่าสิไปเลาะกินข้าวซะก่อน ไปกินข้าวซะก่อนจังสิไปย่างถ้าไปย่างมันสิดนโพดมันสิหิวข้าวเพิ่นสิเบิ่งบ่ทันได้บ่ทันได้หลายเพิ่นสิออกมากินข้าวมาพ้อร้านอันร้านเวียดพี่น้องร้านเวียดนามเพิ่นขายขายหยัง
The salad looks good. What is inside?
Guck mal. ยก
No?
จานละจักบาทเดียวฝรั่งน่ะนะ
โอ้ยแต่ท่านจานเดียวหมู่เฮาก็กินบ่เบิด
เออ
How do you call it? I don't know.
โอ้ย Lecker, lecker, lecker. Wie heißen guten Appetit.
แซ่บเสียบ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเลย
แซ่บหลาย
โอ้ยผมสิกินออเดอร์มาจานเดียวไงให้
แซ่บบ่ไอซิดาโอ้ lecker.
Sieht doch gut aus hier.
So, guten Appetit, was English sagen.
This is six euro here. <laughs> That's
Was English sagen.
Bless you. What do you say? So, sollen wir so rum oder so rum?
ยังไงคะสะใภ้เยอรมัน สวัสดีค่ะ
Nicht da laufen. Nur da, wo die Muscheln sind.
Wo?
But you see, it's a beautiful area. And over there you see the, the field.
หัวใจจะวาย
Hallo Peter.
Hallo. Ich mag die Farbe hier, rot.
Ja, schön, ne?
Schön, ja.
Peter, can you take picture with me? Honey? Me and my husband, please.
Frau, der Mann,
Wer ist der Mann?
Der Holländer hatte eine Here you see, this narcissus is gone. I told you the first flower.
Oh, look at fire wings.
Yeah.
Fire wing. Beautiful color.
พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดอกไม้พาชมดอกไม้พี่น้อง
See over the meadow. Have water.
ดอกไม้งามๆ ดอกไม้สวยๆ มาเที่ยวประเทศเนเธอร์แลนด์ ดอกไม้เมืองเนเธอร์แลนด์พี่น้องเอ้ยงามบ่พาชมดอกไม้งามๆ ชมสวนดอกไม้ชมสวนดอกไม้ ดอกไม้งามๆสวยๆ
House. That's it. If you are if you are able to walk, it's not far away.
Where are you, honey?
Amsterdam, honey. Netherlands, Amsterdam.
Oh, yes.
ขอบคุณค่ะ
ครับ
Wieso kann sie nicht hier mir Fotos schicken? Hast du das Foto erst in das Handy entsperrt?
Nein, er hat das auf Fotos.
Helemaal überall.
หัวมันก็อยู่ทางใต้มันน่ะมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยปลากระเทียม
ปลากระเทียม
เก็บเอาเอ้ยเก็บดอกกระเทียมไปผัด เก็บไปปลูกอเมริกาทำเนี่ย
พูดให้ อันนี้เขากินใบมันเลยมันบอก
เออ กินเทิงกินใบเทิงกินดอกเทิงกินยอด
ซุปหน่อไม้แซ่บเถอะวะ
นี่นะมาเอานี่ดอกมันนี่ นี่เอามีดมาตัดเอา เลือกเอาดอกมัน ไปผัดปลากระเทียมพี่น้องปลากระเทียมมาพอปลากระเทียม
พูดให้แน่มึงจะ
กระเทียมพี่น้องเอ้ยกระเทียมมาพอปลากระเทียมบาดนี้เขาปลากระเทียมข่อยกะเมากระเทียมข่อยปลาอ่อนซ่อนแต่พายสีดามาเบิ่งปลากระเทียมพี่น้อง มาโพดมาโพดเถอะบักโม่บักแตงแน่พี่น้องดอกกำลังงามๆมาเบิ่งแน่ละพี่น้องปลากระเทียมเนี่ยมาโพดมาโพดแท้เฮ็ดจังใดภาพหมู่มาเบิ่งปลากระเทียมหมู่ว่าบ่เคยเห็นกระเทียมเห็นแต่อยู่ในคลิปเขา Annelie, Annelie, schöne Blume für dich. Wir haben Blumen, alles schön, schöne Blumen.
Mam, heb je haast?
Nee, maar ik denk, je gaat het zo.
Nee, ik wil er even doorheen. Deze zijn ook apart.
Ja.
Die hebben we nog niet gezien.
Nou.
Nee, hebben we nog niet.
Goed zo, jongen.
Sweet sixteen.
Zijn die ook mooi? Ja, hè? Papa vindt deze zo mooi, hè?
Die moeten nemen.
Ja, en die ernaast staan ook, hè? Die oranje. Met geel, hè?
Ja.
เนี่ยพี่น้องเอ้ยดอกไม้จะแม่นงามคัก อันคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า สิพากันเลาะออกไปเรื่อยๆ สิไปพัก สิเข้าที่พัก เพราะว่ามาแวะสวนดอกไม้ซะก่อนมาเซาเมื่อย มาเซาเมื่อยแล้ว มาชมสวนดอกไม้กินข้าวแล้วก็สิไปต่อไปหาห้องพักพี่น้อง ไปพักมื้อนี้ฮอดฮอดที่พักก็สิค่ำมื้อหน้าสิเข้าเมืองอันเมืองหลวงเมืองอัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์เด้อพี่น้องพ้อกันแค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า